ผิวพังมาก หน้าสิวมาก สิวอุดตัน สิวหัวช้าง สิวเม็ด everything อยู่บนหน้า ไปดูนู่นนั่นนี่ไปหาหมอผิวหนัง แต่ค้นพบว่าสิ่งที่แบบมันช่วยให้หน้าเราดีขึ้นก็คือ
To replace the broken pieces of you, tearing out, tearing out pieces.
안녕 ทุกคนกลับมาพบกับ oxyjane Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องเจนจะมานำเสนอ how to ล้างหน้าให้ผิวใสไกลสิว ต้องบอกก่อนนะคะว่าส่วนตัวเนี่ยจะเป็นคนที่ผิวมันมันมาก ทุกคนมันแบบว่าทอดไข่ได้เลยอะคือก่อนหน้านี้จะเป็นคนที่แบบผิวพังมาก หน้าสิวมาก ทุกอนูผิวอะมีแต่สิวอะทุกคนมันเป็นทั้งสิวอุดตัน สิวหัวช้าง สิวเม็ดข้าว สิวอะไรสารพัดสารเพคือทุกอย่าง everything อยู่บนหน้าเราอะทุกคนคือมีครบทุกชนิด คือช่วงนั้นมันเป็นอะไรที่เสีย self มากทุกคน ไปหาคลินิกไปอะไรก็แล้วนะ ไปกดสิว ไปทำหน้าที่คลินิกทำทรีทเมนต์ไปดูนู่นนั่นนี่ไปหาหมอผิวหนังไปหาหมดทุกอย่างแล้วทุกคน แต่ค้นพบว่าสิ่งที่แบบมันช่วยให้หน้าเราดีขึ้นก็คือการล้างหน้าทุกคน แล้วจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลย อันดับแรกคือทุกคนอะจะต้องหา cleansing ที่เหมาะกับผิวเรา จะยี่ห้อไหนก็ได้นะ ถ้าใครที่แบบลองใช้แล้วแบบเอ้ยมันถูกกับผิวเราก็อันนั้นเลยค่ะทุกคน ต่อไปวิธีที่สองการเลือกสำลีนะคะ ทุกคน เราควรเลือกที่มันเป็นแบบเนื้อละเอียดอะทุกคนไม่หยาบอะเพราะมันจะบาดผิวเรา มันจะทำให้ผิวเราระคายเคืองนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดสิวง่ายขึ้น ส่วนต่อไปนะคะก็คือตัวช่วยในการล้างหน้าของเรานะ คือ Smooto Aloe Acne White Serum Soap นะคะ หรือว่าที่เรารู้จักกันว่าสบู่อโลอีฟื้นคืนผิวใสไม่สิวนะคะ นี่แพ็กเกจเขาแบบนี้เลยทุกคน สีเขียวน่ารักมุ้งมิงนะคะ เป็นสีแบบพาสเทล โดยในหนึ่งซองของเขานะคะ ก็จะมีสบู่อโลอีหนึ่งก้อน แล้วก็ตาข่ายตีฟองด้วยนะ
และนี่คือเคล็ดลับสูตรหน้าใสไม่สิวของเรานะคะ จะเห็นได้ว่าสบู่ฟองนุ่มมาก สบู่ Smooto Aloe มีวิตามินอ ีว่านหางจระเข้ช่วยบำรุงผิวที่แห้งกร้าน รอยสิวรอยดำดูลดเลือน ล้างสะอาด ผิวไม่แห้งตึงแน่นอน
สำหรับใครที่สนใจอยากลองสบู่ Smooto Aloe ไม่ยากเลยค่ะ เพราะเขามีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาราคาแค่ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ราคาดีคุณภาพดีขนาดนี้ต้องรีบตุนกันแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวน้องเจนรีบไปซื้อก่อนนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย